ที่ 3 จะได้ใจคนไทยไปเต็มๆนะคะ ตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ใจเย็นเหมือนกับเหล่าผู้บังคับบัญชานั่งโต๊ะทั่วไปค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสภาพความพร้อมรบของหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 เพื่อเตรียมความพร้อมเต็มกำลังเมื่อมีคำสั่ง
การจะทำอะไรก็ตามผมรู้ทุกคนก็ใจร้อน ทุกคนก็อยากจะให้เป็นอย่างที่ต้องการนะไม่ยากหรอกครับรบกันนะไม่ยากผมยืนยันได้ว่าถ้าสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมก็ยึดผมก็ต้องยึดให้ได้นะ
ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตาย เพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่